สำหรับเด็กๆที่ลงเรียนคอร์ส Warm Up วิทยาศาสตร์ของครูวันจะได้หนังสือไป 2 เล่มหน้าตาแบบนี้ เวลาเรียนกับครูวันก็คือให้เปิดคลิปในเว็บไซต์แล้วก็เปิดหนังสือเรียนไปเลยเพราะหน้าตาของคลิปกับหน้าตาของหนังสือเรียนจะหน้าตาเหมือนกันเลยสำหรับเด็กป .4 ป .5 ป .6 บางทีเห็นเนื้อหาแล้วอาจจะตกใจว่าไม่ตรงกับของโรงเรียนอันนี้ไม่ต้องกังวลทักมาบอกครูวันได้เพราะครูวันสามารถเทียบหลักสูตรให้ได้ว่าตอนนี้หนูเรียนอยู่ที่บทไหนเรื่องอะไรเราจะมาเลือกบทเรียนให้ตรงกับที่โรงเรียนแต่ถ้าใครมีเวลาจริงๆครูวันอยากแนะนำให้เรียนเรียงไปตามตอนที่ครูวันจัดไว้เพราะว่าคอร์สนี้จริงๆครูวันเน้นให้ในการเตรียมสอบเข้าม.1 ถ้าใครเริ่มเรียนตั้งแต่บทแรกอาจจะงงว่าทำไมเนื้อหายากขนาดนี้แต่นั่นคือเนื้อหาจริงๆที่เด็กๆจะเจอในข้อสอบเข้าม.1 เพราะฉะนั้นทยอยเรียนไปวันละ30นาทีก็ได้แต่อยากให้จัดตารางเรียนแบบสม่ำเสมอก็คือสัปดาห์ละสัก3วันก็พอใครที่เรียนแล้วมีคำถามไม่ต้องกังวลทักเข้ามาได้เลยเพราะครูวันจะเป็นคนตอบคำถามด้วยตัวเองใครที่เรียนคอร์สนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยอาจจะหนักหน่อยแต่ครูวันมั่นใจว่าพื้นฐานวิทยาศาสตร์จะใช้ในการตะลุยโจทย์ได้เลยหนูไม่ต้องกังวลว่าจะไปเจอเรื่องที่เราไม่แน่ใจธาตุสารประกอบหรือฟิสิกส์ต่างๆครูวันมีสอนทั้งหมดเลยในคอร์สนี้ในแต่ละสัปดาห์เรียนแล้วอย่าลืมมาอัปเดตกับครูวันนะคะถ่ายรูปหน้าที่เรียนแล้วส่งมาในไลน์ได้เลยครูวันจะได้รู้ว่าเด็กๆเรียนไปถึงไหนแล้วเป็นกำลังใจให้กันลุยกันไปจนกว่าจะจบเนื้อหาคอร์ส Warm Up จบคอร์สนี้มั่นใจได้เลยว่าพื้นฐานวิทยาศาสตร์ดีแน่นอนต่อยอดตะลุยโจทย์ได้สบายๆครูวันเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ เรียนที่บ้านก็เก่งได้
แม้เรียนออนไลน์แต่ได้มากกว่า
มาเริ่มไปด้วยกันที่กวดวิชา Together